สบายดี pherng akoy สบายดีทุกคน pherng akoy มื้อนี้เฮาสิมาตัดผมให้อ้ายหลังจากที่อ้ายไปเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพพ่อแม่คิดว่าตายหมดเลยทุกคนไปเฮ็ดเวียกอยู่สุรินทร์ไปกรุงเทพประมาณยี่สิบกว่าปีที่มาเฮือนกับบ่เจอทางเนาะหากะโพมาวังปีแล้วแล้วนี่เนาะเฮาสิหากะมาวังหลังๆนี่นะยี่สิบกว่าปีทุกคน ไปอยู่กรุงเทพเบิ่งบ่ฮู้จักทางมาไปเอาเมียอยู่สุรินทร์บ่ฮู้ว่าบ้านได้มื้อนี้เฮาสิไปตัดผมให้เราเนาะอายุซำใดจะว่าเดี๋ยวนี้อายุสี่สิบกว่าปีปะไปกรุงเทพจนว่าพ้นไหม <laughs> ไปกรุงเทพแต่น้อยตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าก็จนอายุสี่สิบปีจังมาเฮือนพ่อแม่คิดว่าตายเบิดเลยทุกคนเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะไปทำงานอยู่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละเอาเมียอยู่ผู้ได้ลูกลูกอยู่ผู้สองคนบ่ฮู้บ้านได้อยู่จังหวัดสุรินทร์นะมาพี่ทุกคนเฮาสิตัดผมให้บัดนี้ย่างมานะไหนใช่เอาใช้แฝปัดปิดปากอยู่นี่บ่แม่วะอันนี้แม่นบ่ฝาชัยเป็นมือเกาะสบายดีแม่ฝาชัยอัดบ่ได้นี่เฮาสิไปให้เบิ่งเนาะคนเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเนาะไปก็คิดว่าตายไปแล้วนะไปยังได้กลับมาคือเก่าเฮาก็ยังบ่ได้เกิดซ้ำเพิ่นไปฮะทุกคนมาพี่นางมามามือกล้องไหนใช้วีดิ
ลืมดี
ไปอยู่พุ่นนะออกไปนอกโลก
เนาะ
ฮะไหนใช้สิตัดข้อคนเบิ่ง <laughs>
กู
มาเออหัวหน้ามา
ฮะตัวอันน้อยตัวเชียร์
ตัวอยู่บ้านได้อยู่จังหวัดสุรินทร์
เป็นอยู่เท่าแต่อยู่
อยู่บ้านยังเลย
โอ้ยเป็นอยู่กรุงเทพ
อยู่บ้านยังผัดอยู่ตอนอยู่สุรินทร์ฮะนะตั้งแต่เช้าปลายปีฮะ
ใช่ไหม
อืม
อยู่บ้านตะโซน
ฮะ
มาตะโซน
บ้านตาโซ
ตะโซน
บ้านตาโซนบ้านตาโซนเมืองยังบ้านตาโซน
เฮ้ยมันเมืองอะจะอำเภอจำผาไหม
อำเภอจำพาป่าทุกคนอยู่เศร้าปลายปีฮะก็กลับมาแต่อยู่กรุงเทพ
ไม่เคยตัดเลย
<laughs> มันก็นี่แหละทุกคนซื้อตัวบอกซื้อนะแม่สบายดีที่ตกอะสบายดีก็
สบายดีใช่ไหม
สบายดีคนอยู่สุรินทร์อยากเข้าหูโตก็มีได้นี่มันมาบ้านแล้วนะ
สบายดีเด้ออาบีโมสบายดี
มีลูกอยู่ทุกคน
เออ
มีลูกหน่อยอยู่สองคน
บ่แล้วเป็นเช้าแล้ว
นี่ได้หน้าตานี่มาเบิ้งเบิ้งยับมาอีกหน่อยหนึ่งเออเออเออนี่แหละไปเฮ็ดเวียกแต่ยังน้อยๆนี่พ่อแม่ไปพ่อแม่บอกบ่ฟังความ มีลูกอยู่ผู้สองคน กินเหล้าลายติดเหล้า จะจอยซ้ำยังเดี๋ยวนี้ฮะอายุเท่าไรแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
อายุได้สี่สิบกว่าเอง
สี่สิบกว่าผู้ นี่แหละทุกคน เฮาสิตัดผมให้เพิ่นมื้อนี้เพิ่นว่ามาตัดให้แหน่มาแต่บ้านนี่เนาะ เพิ่นหากะมาวังกี้นี่เขาคิดว่าเพิ่นตายเบิดแล้วนะ
มาเด้อ
ไปแต่เฮายังบ่ได้เกิด
เกิดแล้วเฮ้ย
เกิดแล้วบ่แต่ยังน้อยๆมามามา นี่แหละทุกคนเลย ตัดทรงยังอันนี้ฮะ
เอาเรื่องตัวมันงาม
อาเบียโบเบิ่งโตก็มีได้
เบิ้งแล้วแม่งทำนะเอา pherng
แม่นบ่
เอา pherng เล่นอันคลิป เมียจึงทำว่ะเถอะ ถามน้ำ
เขาก็เห็นตั้งอยู่บ่
เห็น
เขาก็หูตั้งอยู่
โอ้ยบอก
นี่แหละเนาะไผอยู่จังหวัดสุรินทร์แล้วคอมเมนต์มาทุกคนจังอันบ้านยังก็
อืม
บ้านยัง
นี่บัตรโซน
มาตาโซนทุกคน
อืม
จังหวัดสุรินทร์
อืม
เมืองเมืองกะบ่แม่น
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
อำเภออันนั้นอำเภอจำผา
จำพาเออเออ นี่แหละทุกคน
เขารู้จักมืดใด
เออ
กะ
ไปอยู่ตอนนะบ่อยากขึ้นกลับมาบ่ตอนตะบิดไปฮะ
บ่แล้วแต่ว่ามีเงินจักบาท
เออบ่มีเงินแล้วจะเป็นต้องอยู่แล้วเอาเมียอยู่พุ่นได้ทุกคน
บ่
ปะกินเหล้าได้
บ่ละบ่มีเงิน
เงินเนิดนี่แม่นความซันเดย์แล้วนะ
หาว่า เงินมันหมดเลยมันบ่มีเงินมา
ตัวคือจื้อสะทางมานี่ไง
โอ้กระถามมาเลย
ถามมาทุกคนถามมาไปกูเศร้ากว่าปีคนเป็นบ่ายังไปเศร้ากว่าปีจะได้ลูกซอง
นี่ก็ถามมาตามทางมาเลยจนเขามาส่งเนาะ
กินเหล้า มาตั้งแต่ กักโตวางได้นี่แหละนี่นะยังกักโตอยู่เด้อนี่ยามติดโควิดนำนี่
ไปได้เลย บ่มีแล้วโควิดเนาะ
ไปเศร้ากว่าปีตั้งแต่เฮายังนี่เนาะไอ้ซ้ำซันเดย์ผู้บ่จักเนาะไอ้คนนั้นบ่จัก
โอ้ยเนาะก็นั่น
เกอ แม่บ่ให้ไปก็ยังไป ตอนน่ะ นี่แหละเราเบิ่ง
โตเกิดแล้วบอกว่าเฮ้ยโตเกิดหรืออามุกเกิด
อามุก
โตแล้วอามุกแล้วเกิดก่อนโตยังไม่เกิด
แต่จากปีแล้วซะเด่น
อ่า สี่สิบสามเลย
แสดงว่า โบยังบ่ได้เกิดดอก ยังอยู่ในท้องแม่
เกิดจากพี่
ชาวสามปีชาวสี่ปี
โอ้
ยังบ่ได้เกิด
เกิดจากยังไม่ท้องหมดเลย
นี่แหละทุกคนหน้าตาเบิ่งนึกว่าคนไปอันอยู่จังหวัดสุรินทร์ไปเป็นงานก่อสร้าง น้องหำ
อะก้อย
ชื่อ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 ตัวเองอยู่
ชื่ออะไรเนาะ
ชื่อเนี่ยชื่อแนวใด
สุริตะเนาะ
สุริตะนามสกุลแนวใด
ไทยร่วมล่าแล้วเท่ว่ะ
นี่แหละทุกคนเขาก็ยังบ่เคยเห็นนะกระเพาะกันตอนใหญ่นี่เด้
มาเด้อตัดผมเด้อพี่น้องมากัน
หากระเพาะว่ากันวังกี้นี่หนึ่ง เปอ
พวกมันนำกันจากแต่เมืองไทยเด้เขา
และติดเหล้าอยู่ผู้หัน
เขารู้
อยู่จังหวัดสุรินทร์นะพาอยู่จังหวัดสุรินทร์คอมเมนต์มาเบิ้งอยู่อำเภอไอ้ยังก็ จำพาไอ้ยัง
ป้าภาษาหรือภาษา
ปาคอยบ่คิดเลยว่าสิได้เจอนี่นะคอยคิดว่าคนในเฮือนก็มีแต่สี่ห้าคนพันยังมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
นั่นเลยเนาะ มาเด้อมาเล่นหน้าก้อยเด้ออยู่บ้านมา
แล้วก็อันนี้
เขา
นี่แหละทุกคนเลยไปจากบ้านไปทำงานแล้วก็บ่มีเงินมา ติดเหล้า
จะมาเข้าซูนอยู่สวรรค์เขาถามว่า บักผึ่งเป็นอะไรวะน้องกูนี่
ไผ
หัวปากเซ่เลยมากัน บ่จะไปไหนเพิ่นบ่เออไปไหนเพิ่นเลย
แม่นบอกเขาถามบอก
ไปบ้านอะไรชุดไม้เด้อพวกอยู่ที่เรา บ่อน้ำท่วมบ่อยๆ เขาไปบ้านอะไรชุดไม้เบิ่งได้
นี่แหละทุกคนเด้อเพื่อ กำสำได้
อืม
แค้นอะไร
เออ
ไปอยู่พวกก็ได้กินข้าวอยู่บ่อยู่สุรินทร์
เป็นอยู่พูนเนาะอยู่ไทยอยู่
บ่แม่นไปสุรินทร์ตอนนะนะ
ตอนไหน
แต่สุรินทร์แล้วว่าอยู่สุรินทร์จนเมื่อยผัดเพียง
เด็ก
ว่าได้ได้กินข้าวอยู่บ่ตอนนะฮะ
ห่วยแต่กินข้าวแล้วตอนนั้นอ้วนใช่ไหม
เดี๋ยววิ่งนะผมโอ้อัน
อืม
เดี๋ยวเมียคนหนึงทุกคนอยู่ในวัง
ที่ไหนเมียคนนึง
กดเธอเดียวเลยนะ
ไป ซื้อขนมมาลูกไป
ได้เมียไอ้ผู้บูจักทางมา
ไปสัมภาษณ์นะ มันจะทำมา
ไปเป็นจนว่าสามสิบนาทีอะไร ไม่อะไร เศร้าไปพี่
เช้ากว่าปีเช้าสองปี
เศร้าสอง
เช้าสาม
เศร้าสามปี
อ๋อจะลบไปลบมานะถึงนะ
ลบไปลบมา
เดี๋ยวมาขับรถอยู่อุบลเลย
โอ้โห ตัวคือบ่มาจากประเทศลาว
อ่ะจึงก็มาที่สุอยู่อุบล
บ่โผตัวรู้จักอยู่
ตอนจะได้เมียซื้อแล้วจึงไม่ได้มา ตอนเช้าปี
ติดเหล้า
แต่ก่อนยังไปมาเลย
จนโซ่เบิ่งนึกว่า โซ่มาหลายปีแล้วเนาะเด็ก
ไปน่าไปซื้อขนมมากินเอาเด็กไป
เออไปซื้อ
บางคนบ่เชื่อเด้อเป็นอ้ายอลีเด้อนี่อ้ายกก
บ่ได้ไปเสือเสือ
คนกก กกหมู่เลยได้นี่ฮะ
มาเด้อมาเล่นเด้อเล่นบ้าน อาก้อย
ถ้ามึงจังอยู่จังหวัดสุรินทร์เว้ากับอาโบอาบี้เบิ่งอาบี้เบิ่งเด้อฮะ
มันเบิ่งอยู่บ่บี
อืม
บีมาเล่นนะบี เบ้อมาเล่นมา
โทรหาเขาอยู่ลูกนะ
อืม
คือบ่โทร
ที่โทรมันบ่ติด
เขาบ่รับเลยบ่จัก
บ่เลย เขาว่าให้กดบ่ต้องกดเลขศูนย์หรอวะแบบนั้น
โทร Facebook บ่ได้ซะบ่
มันบ่มีไลน์ลบหมดเลย
บ่มีไลน์
แต่เบอร์มันโทรได้อยู่
ไปผู้เฮ็ดเวียกก่อสร้าง เฮ็ดเฮือนให้เขาบ่
อืม
ตากะเรื่องอิหยังกะเรื่องทุกคนเลย
เรื่องนี้สิตายเลย
สิตายแล้ว จังกลับมาหาพ่อแม่นี่
อันน้อยใช่มันสิเห็นบ่ต้องถ่ายแล้วแม่
นี่แหละทุกคน
ไปแม่
แล้วเจอกันมาพี่นั่ง
เอามันมาจักขนาดไปก็ซื้อ
เอาลงไปถ่ายคลิป
ซื้อนมมากินเด้อ
เออเออเออตัวอยากกินยังเดี๋ยวนี้ฮะ ขนมยัง ฮะ
ขนมปังนี่บริมี
เออเออเออใช่ดิ ไปซื้อขนมให้ไป ใส่แน่ไป
โอ้ย สั่ง
กินขนมอีสัง ไวตามิลกับขนมไข่
มาโละเงิน
ไปตั้งแต่ บ้านเมืองยังบ่ทันพัฒนาตั้งแต่ชาวปลายปีตั้งแต่เฮาอยู่ท้องแม่เฮายังบ่ได้เคยเห็นกันได้นี่
กินนมวิตามิล
กลับมา จนว่าอายุเฮาสาวกว่าปี ปาตก นี่แน่จอย กินเหล้า อยู่จังหวัดสุรินทร์
ไปไหมดิ
อื
ลุงหิว
ม
เฮาบ่คิดเลยว่าสิมีอ้าย เด้ไปซื้อไอ้ในอ้างเงินเนี่ยสิไป
เดี๋ยวที่ไหนเขาห้ามไปกิน
เออนะตัวก็เอาคือกันหน้าเงินหั่นนะ เออ สบายดีแล้วก่อน สบายดีไหม
สบายดี
ซันเดย์
ชีซันเดย์อากอย
เอ้า ใช้ลุงตาตัว เห็ดยังลุงตา นี่แหละทุกคนเอ้ย ไปอยู่ ไทยจนว่าเท่า กลับมาก็จะเท่ากว่าพ่อแม่เด้อ เฮาคิดว่าตายแล้วเนาะ ไผก็คิดว่าตาย ตายแล้วสาวกว่าปีเนาะบ่เห็นมาประเทศบ่แลว่าเห็นโผล่มาประเดียว ตะกะบาบกลับมากะบาบไปเลย บ่แม่นตะกะเอาดอก เนาะเด้ แบบเทาแห้ง เทาแล้วก็เป็นโรค เป็นจักเป็นหยังเป็นตับบ่จักเป็นหยังไอเป็นวัณโรคบ่บ่ฮู้ เป็นหยังเด้
โควิด
บ่แม่น
ไข่
เออเป็นวัณโรคอะไรทุกคน นี่แหละ เนาะ จักอยู่ใช่นี่เด้เขาให้นอนอยู่นี่ บ่อนเพิ่นนอนอยู่นี่ พ่อแม่ให้กักโตอยู่นี่นี่ กักโตอยู่นี่เพราะว่าเพิ่นมาแต่ไทยเด้ อยู่นี่จะกินยัง
ของกิน
กินยังของกิน
ของกินก็บ่จัก
เข้ายังอันนี้
เขาไก่เลย
ไผขัวขาไก่
บอกแล้วเด็กเนี่ยไหวจะว่าจะตายเป็ดเวลาไก่เขามาตอด
เสียไปให้เป็ดอะพอ นี่แหละทุกคนคนสุรินทร์เด้อนี่เด้อ ว้าวว้าวว้าวสุรินทร์เบิ้ง อ่าอายกล่อง เคินเด้อทุกคนเด้อ เคินเพราะว่าเพิ่นอายหมู่เพิ่นแล้วว่าไปด้นเด้
จอยแห้งจอยแห้ง อู้จอยแห้งยัง
อาบีอาบูเขาจนว่า จะเขาบ่เว้านำแหละ ลูกจนบ่เว้านำ เขาทิ่มเพิ่นแล้วเขาจังมา
จอยแห้งเลยครับ
จอยและนี่แหละทุกคน เฮาสิปิดคลิปถ่ายเบิ่งเจอคนสุรินทร์พายุสุรินทร์คอมเมนต์มาแหน่เด้อบ้านยังก็ บ่น่ะ บ้านยัง
เนี่ย
อืม
มาตะโซนเนี่ย
บัตรตะโซน มือ จังหวัด
ตะโซน
สุรินทร์ จังหวัดตะโซน
อำเภอจำพระ
อำเภอจำพา นี่แหละทุกคนเลย
จังหวัดสุรินทร์นะ
ทางจอยทางดำโซ่นะเดี๋ยวนี้
บ่สบายจัง
โซ่แห้ง
โรคโควิดบอกว่าเนี่ยยัง
อะไรทุกคน บอลเพนอยู่บอลนี้นี่เขาให้กักโต้อยู่นี่แม่ แม่ว่าให้นอนอยู่นี่นอนอยู่นอกเฝ้าเฮือน เอาละมาหอนกันนี้เฮาก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจถ่ายให้เบิ่งจะชื่อว่าคนสุรินทร์รู้จักเราบ่ว่าสินะ อยากรู้ว่าคนสุรินทร์รู้จักเราบ่คอมเมนต์มา นี่แหละบ้าน อยู่บ้านนอก กว่าบ้านคำซีอีก กว่าบ้านคำแซง